ก็ขอให้สิ่งที่เธอขนขวายทำความดีกันมาโดยตลอด จงพยุงจิตใจของเธอให้มีความแน่วแน่ได้รับผลของการปฏิบัติตามความปรารถนาของเธอ อย่างสมบูรณ์และบริบูรณ์ทุกเมื่อ โดยเฉพาะการที่เธออยากจะเข้าใจในความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขอให้ความเข้าใจในความจริงที่พระองค์ทรงตรัสสั่งสอนมาหรือที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแนะนำพวกเรากันมา ขอให้เธอยังมีความกระจ่างเข้าใจความจริงอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็รักษาอารมณ์ความเข้าใจอย่างนั้นไม่เสื่อมไม่ถอยหลัง ทรงตัวไม่ว่าจะพาไม่ว่าจะอยู่ใน ช่วงของจิตใจที่เธอกำลังมีบุญหรือมีบาปครอบครองใจของเธอในขณะใดก็ตามที ขอความรู้ที่ เธอเข้าถึงแล้วจงปรากฏอยู่เช่นนั้นไม่ขาดสายช่วยประคับประคองจิตใจของเธอให้รอดพ้นจากความทุกข์ไปได้โดยง่ายเสมอ สรณะที่พึ่งอันยอดเยี่ยมจงได้ปรากฏแก่เธออย่างนี้ตลอดไปจนฝ่าเท้าของเธอทั้งหลาย จะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ